เมื่อแชมป์คิกบ็อกซิ่งญี่ปุ่นครับมาเจอนักมวยไทยที่เป็นมวยมาแทนกระทันหันฮะโองานนี้คิดว่าชนะอย่างง่ายๆแน่นอนครับเป็นการเจอกันระหว่างปิ่นสยามสอำนวยสิริโชคครับกับอาราชิฟูจิฮาระนะครับเดินเข้ามาครับอาราชิเป็นฝ่ายถอยครับตอนนี้อาราชิต่อขามาอาราชิหมัดหนึ่งสองครับเจอหมัดขวาโอ้ยโอ้ยเสียหลักเสียหลักเกือบไปเกือบเพรียงเกือบเพรียงโอ้ยเจอหมัดขวาผางลงไปครับนอนหงายแลวันไปเลยทีเดียวครับโอ้ยกรรมการต้องนับครับยังไงดีครับโอ้โหโอ้เดินไปไหนครับเอาเดินไปไหน เดินไปไหนโอ้เดินเดินกลับโอกินาวาหรือเปล่าครับเวทีอยู่ทางนี้ครับเอามองกรรมการกรรมการบอกบอกกูนี่มามาครับเจอหมัดขวาครับไม่รอช้าครับหมัดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับทางด้านของปิ่นสยามครับเข้าไปครับขวาเจาะขาครับหนึ่งสองสามสี่ครับโอ้ปิ่นสยามขวาผางเข้าไปหมัดหนึ่งสองสามสี่อาราชิอาราชิเพรียงเสียแล้วครับอาราชิเพรียงเสียแล้วครับปิ่นสยามปิ่นสยามตามจะปิดบัญชีผางลงไปโอ้โหขวิดตุงลงไปเลยทีเดียวเรียบร้อยตั้งคุ้มครับโอ้โห